มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยได้ยินเสียงเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วใกล้วิ่งมาแล้ว ใกล้มาแล้ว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  มาแล้วโอ้ โห สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น EP ที่39แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับทุกคนผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะมาทำฟาร์มทองกันนะครับ เอาเดี๋ยวนะ ลามาผมหายไปไหนเอ่ย ตอนแรกผมใส่ลามาไว้ในตู้นี้นะมันน่าจะ spawn หายไปแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ติดแท็กชื่อให้มันเนาะก็น่าจะหายไปแล้วนะครับหายไปแล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็เดี๋ยว เรามาทำฟาร์มทองกันเลยดีกว่านะครับผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะครับผมว่าฟาร์มทองอันนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะว่าผมเป็นคนคิดเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับผมไม่ใช่อุปกรณ์วัสดุเนาะเดี๋ยวผมจะเตรียมเป็นไอ้นี่นะผมเป็นบล็อกหินหนืดนะ นี่ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวเตรียมไว้ทำไมเดี๋ยวรอดูนะครับ แล้วก็มีไข่เต่านะไข่เต่านี่นะครับแล้วก็ เราต้องใช้เป็น เดี๋ยวนะเป็นไข่เต่าแล้วเป็นไข่เต่าถูกแล้วแล้วก็เอาบล็อกอะไรมาก็ได้สักบล็อกหนึ่งแล้วก็เอาไม้ด้วยเอาไม้ ใช่เอาไม้ปึ๊บปึ๊บ ไม้ไม่มีเลยนะไม้เดี๋ยวผมขอหาไม้นิดนึงนะผมเก็บไม้ไว้ไหนไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย นี่โอเคเอาไม้ แล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับโอเคน่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับว่าเราจะทำยังไงนะวิธีการทำนะครับไม่รู้ว่ามันจะได้ผลผลิตดีหรือเปล่านะครับทุกคนก็ต้องรอดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปทำตามกันเนาะเผื่อมันไม่ดีนะครับ ปึ๊บไปเลยดีกว่านะครับไปฟาร์มทองของเราไปปึ๊บโอเคเราก็เข้ามาในโลกนรกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางมุ่งหน้าไปฟาร์มอุ๊ย ของมันเริ่ม respawn หายไปแล้วปึ๊บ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 เอา นี่ไงเริ่ม respawn หายแล้ว ไม่อยากเดินเก็บเลยอะ respawn หายไป โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับอันนี้ก็เป็นทางที่ผมทำไว้แล้วเนาะอุ้ยโคตรไกลนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงก็ได้ พาไปดูสินิดนึงยังไม่เสร็จเลยนะครับไป นิดหน่อยเองนะสุดแค่อุ้ยก็ไกลเหมือนกันเนี่ย เห็นปะตรงพื้นยังไม่ได้วางเลยนะคือประมาณนี้เองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อเนาะอันนี้ยังไม่ค่อยว่างทำเลยนะครับและก็ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นทางมุ่งหน้าไปฟาร์มทองของเรานะครับทุกคนผมก็ได้เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับอุ้ยปีกโอเคได้อยู่ ปึ๊บอุ้ยพอดีช่องอันนี้ก็จะเป็นหาปราสาทนะครับปราสาทไอ้นี่นะที่ผมบอกอ่ะที่มันเป็นพิกลิ้นขาโหดไหมถ้าชื่อมันเรียกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูนิดนึงละกันโดนตบสองทีตายเลยเนี่ย โหไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไปดีกว่าไป โดนตบ2ทีตายเลยนะ นี่นะผมก็จะเป็นพื้นที่การทำฟาร์มทองของผมเลยนะครับตรงนี้เนาะอุ้ย เดี๋ยวโอเค มันก็จะมีตัวพวกนี้เกิดด้วยนะครับทุกคนนะตัวพวกนี้เราไม่อยากให้มันเกิดนะตัวพวกนี้เดี๋ยวโอเค เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับทุกคนถ้าเราไม่อยากให้เจ้าตัวนู้นเกิดมันมีวิธีอยู่นะครับนั่นก็คือเอาบล็อกหินหนืดวางเป็นพื้นแทนนะครับ นี่วางเป็นพื้นอย่างนี้เลยนะเดี๋ยว ผมวางตรงนี้ละกันปุ๊บโอเคอุ้ย โอ้เราก็จะเจ็บด้วยนะโอเคเราจะวางไปแบบนี้นะครับทุกคนเป็นปูพื้นที่เนาะเดี๋ยวนะ อ๋อมีวิธีอยู่กดชิป โอเคแบบนี้แหละครับปั๊บปั๊บปั๊บ คือไอ้เจ้าตัวพิกแมนตัวเนี้ยที่เราจะต้องการเอาทองของมันนะครับก็คือมันมาโดนลาวานี้ไม่เป็นไรนะครับมันทนลาวาเนาะแต่ไอ้เจ้าตัวหมูที่ผมฆ่าไปเมื่อกี้มันโดนลาวาไอ้มันโดนไอ้บอลนี้มันจะตายนะครับโอเคประมาณนั้นไปเดี๋ยวต่อเอาเท่าไหร่เดียวเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆก่อนละกันนะ ต้องทำพื้นที่ให้มันใหญ่ๆเลยนะครับฟาร์มทองมันจะได้แบบเยอะๆนะ ปึ๊บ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 ผมคิดว่าฟาร์มทองอันนี้มันใกล้เคียงกับฟาร์มเอนเดอร์แมนมากเลยนะครับทุกคนก็แค่เปลี่ยนจากไอ้เจ้าตัวหนอนใช่ไหมที่เป็นตัวล่อเอนเดอร์แมนนะครับเปลี่ยนจากตัวหนอนเป็นไข่แทนนะครับ ก็คือเราเอาไข่วางไว้ตรงกลางแล้วก็ไอ้เจ้าหมูเนี่ยมันจะแบบมาลุมนะครับมาลุมไข่มันจะมาอยากเหยียบนะมันมาอยากเหยียบนะครับก็เดี๋ยวเราแบบทำเป็นรูไว้รอบๆไข่นะครับทุกคนมันเวลามันเดินมามันก็จะตกนะแค่นั้นเลยนะครับ ง่ายมากๆโคตรง่ายนะครับ รัศมีการมองเห็นไข่ของไอ้เจ้าตัวพิกแมนนี่มันประมาณ20บล็อกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใช่ๆประมาณ20บล็อกเนาะ ไป โหถ้าเราปูหมดนี่ผมคิดว่าไม่น่าพอเนี่ยไม่น่าพอนะ เดี๋ยวเอาเท่าที่ได้ก่อนละกันนะครับ เอาเท่าที่ได้นะเราสามารถขยับขยายได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวขอลองดูนิดนึงนะครับขอลองนับนิดนึง อุ้ย อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28อันนี้28ไม่มีปัญหา28อันนี้ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวผมขอนับตรงนู้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ต้องค่อยๆย่องอันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12แล้วนะอันนี้3 11 12 23 24 25 25 25 26 27 28โอ้ยผมไม่อยากตีอ่ะตีนี่มันลุมเราแน่ อ่ะเอาเท่าไหร่นะ30 30ใช่ไหม31 32 33 34โอ้ยไม่ค่อยอยากตีมันเลยนะ ประมาณนี้ผมคิดว่านะอุ้ยไม่พอแน่เดี๋ยว ไม่พอแน่นอนไม่พอแน่นอน อุ้ย เสียงตัวอะไร แมวนะแมวนะ อุ้ยเดี๋ยวเราขุดเอาใหม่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  ปึ๊บผมขอเอาประมาณนี้น่าจะพอนะประมาณนี้อุ้ยเป็นหลุมอีก เป็นหลุมเป็นบ่อไอตัวแกนมันเกิดได้นะเนี่ยมันเกิดแล้วมันยิงผมอ่ะเพราะฉะนั้นเราควร ทำรอบๆนี้เป็นบล็อกอย่างอื่นแทนนะครับอุ้ย เอาตกลาวามาจากไหนวะน่ะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราไปหาบล็อกไอหินหนืดนี้เพิ่มด้วยนะครับผมคิดว่าไม่พอนะบล็อกหินหนืดอันนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปหากันเพิ่ม รู้สึกว่าไม่มีตัวอะไรเกิดข้างบนเลยนะครับต้องรอนะเพราะว่าเราต้องไปยืน AFK ไกลๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าเรายืนไม่ไกลพวกนี้มันจะไม่เกิดเนาะ โอเคน่าจะเป็นโอเคชุดสุดท้ายไป เดี๋ยวไปหากันเพิ่มนะครับหาง่ายนะหินหนืดอันนี้นะครับไม่ยากเลยนะ ปึ๊บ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 เจอทีนี่เจอแบบโห10กว่าชุดเลยนะโคตรง่ายนะครับ โอเคหมดแล้วเดี๋ยว หมดแล้วนะครับเราต้องปูให้หมดเลยนะผมคิดว่า เราไม่น่าเหลือไว้นะถ้าเหลือไว้มันจะเกิดที่อื่นไง ไปหาบล็อกหินอื่นกันเพิ่มนิดนึงนะครับแถวนี้มีหรือเปล่าน่าจะมีอยู่มั้งแถวนี้นี่ไงหินนืดโอ้โหเต็มผมบอกเลยนะว่าเต็มเชื่อดิ อุ้ยเดี๋ยวจะตายพอขุดลงไปนะผมบอกเลยว่าเต็มแบบเต็มเลยอะมันเยอะมากจริงๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเยอะมากปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 ดูดิโอ้โหขุดต่อไปเรื่อยๆมันก็เจอเรื่อยๆนั่นแหละ ปึ๊บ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  ขุดเร็วมากเพราะหินหนืดนี่ มันขุดเร็วมากนะยิ่งกว่าดินอีกนั่นแหละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันค่อนข้างจะขุดเร็วนิดนึงนะครับโหแบบ มันมืออ่ะผมบอกเลยโคตรมันมืออ่ะขุดทีนี่ โอเคได้มา 3-4 ชุดแล้วโคตรไวแป๊บเดียวผมใช้เวลาขุดแป๊บเดียวอุ้ยลาวาเดี๋ยว น่าจะพอหรือเปล่าอุ้ยเต็มตัวแล้วเนี่ย ทิ้งไปปึ๊บโอเค เดี๋ยวลองไปวางดูก่อนนะถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ก็ได้นะครับเยอะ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 มากเยอะมากโอ้ยเดี๋ยวมีตัวไม่พึงประสงค์เกิดครับเดี๋ยว มีตัวไม่พึงประสงค์เกิด ไอตัวนี้แบบไม่ค่อยอยากให้มันเกิดในฟาร์มเลยนะเนี่ย โอ้ยดูเสียงร้อง อยู่ไหนเอ่ยเคน่าจะยังไม่อยู่ นี่เห็นไหมครับทุกคนมันไม่เป็นไรนะนี่มันไม่เป็นไรนะครับ นี่แต่ถ้าไอตัวนี้มันแบบมาเกิดข้างบนมันจะแบบแอะติดไฟนะครับ มันเป็นหมูนะมันเป็นหมูในนรกนะครับมันไม่ใช่ซอมบี้ มันไม่ใช่ซอมบี้หมู เสียงร้องโคตรโหยหัวเลยไอ้แก๊สในนรกเนี่ยนะ มันจะระเบิดแมกมาเราพังหรือเปล่าไม่น่าพังนะผมคิดว่าน่าจะแข็งอยู่นะแมกมาเรา น่าจะได้อยู่มั้งนะไม่รู้เหมือนกันนะครับอุ้ยน่าจริงก็ขึ้นมาเป็นไงล่ะขึ้นมาไม่ได้นะขึ้นมาก็โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊บเอ๊บเอ๊บยอมเจ็บตัวนิดนึงเอ๊บเอ๊บ โอเคโอ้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 รัวรัวรัว โอเคเฮ้ยไหนไปสาธิตให้ดูหน่อยไปสาธิตให้ดูหน่อย ลองขึ้นไป โอ้ตายก่อน ผมจะลองให้มันขึ้นไปดูไง แมวนะแมวนะแมวเจ้าตัวนั้นนะ โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าเราปูสุดตรงนี้ก็เดี๋ยวพอก่อนนะเดี๋ยวเราลองเอาวางไข่ล่อก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง ผมบอกเลยเจ้าตัวเนี้ยวิ่งมากูกันมาเต็มเลยนะ จะมาเหยียบไข่ให้ได้เลย ผมลืมบอกไปเลยนะครับทุกคน biome ที่ไอ้เจ้าหมูตัวนี้มันเกิดก็คือ biome Nether Wartes นะครับก็มันเกิดแค่ไอ้นี่ biome เดียวนะครับทุกคน biome อื่นมันไม่เกิดเนาะก็ต้องดูดีๆนะครับเผื่อแบบทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทำผิด biome นี่มันไม่เกิดนะครับต้องดูดีๆสักนิดนึงหูย ไอ้ใจเราก็อยากตีนะแต่พอตีไปก็ไม่รู้จะเอาตัวรอดยังไงหูเยอะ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 มากเยอะมาก เยอะมากเยอะมากเยอะจริงเยอะจริง แต่มันไม่หลบเนี่ยสิโอ้ย โอเคน่าจะได้ละปุ๊บอุ้ยย่องย่องย่องโอเคเราต้องหาจุดกึ่งกลางใช่ไหมครับทุกคนช่างมันเราเครียดหาจุดกึ่งกลางเราเอาสมมติเอาเลยละกันเอาบริเวณตรง เอาบริเวณตรงนี้ผมคิดว่าน่ากึ่งกลางนะปุ๊บโอเค ลองดูลองดู ปุ๊บเราก็ต้องขุดทำเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้องขุดไป อีกระยะหนึ่ง เดี๋ยวผมขอนับก่อนนะว่าคูณเท่าไหร่ โอเคประมาณนี้1 2 3 4 5 5คูณ5นะครับให้ทุกคนขุดไป5คูณ5นะแล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้สักบล็อกหนึ่งตรงนี้เดี๋ยววางเป็นไม้ดีกว่า แล้วก็วางไข่ตรงนี้ไม่ได้เราอย่าเพิ่งวางนะครับทุกคนเราอย่าเพิ่งวาง เดี๋ยว เราต้องขุดลึกลงไป25บล็อกนะครับนับจากตรงนี้นะ1บล็อก2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21อุ้ย12 13 14โอ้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  โอเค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  แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหจมลาวาจมลาวาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมไม่ได้นับเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้จมลาวาโอเค เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวเราขึ้นไปนับใหม่เดี๋ยวลองขึ้นไปนับใหม่ จมลาวาพอดีเอาใหม่เอาใหม่มันต้อง25บอกนะครับทุกคนคือไอ้เจ้าหมูตัวนี้มันจะตายพอดีเนาะมันจะตายพอดีเลยนะครับแต่ถ้าทุกคนอยากแบบตี ทีเดียวตายก็สัก26นะ26นะครับเท่าที่ผมนับมานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 20เอาใหม่ นับใหม่ยังเอาให้แน่ใจเอาให้แน่ใจ1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25โอเคบริเวณตรงนี้นะครับโอเคไป เดี๋ยวเราขึ้นไปไถนิดนึงปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคน่าจะได้อยู่มั้งนะผมลืม craft hopper มาเลยนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อย craft ก็ได้ ลองล่อดูก่อนเดี๋ยวลองสาธิตดูก่อน ไม่มีตัวอะไรเกิดบริเวณนี้เลยช่างมันเดี๋ยวสักพักมันก็คงเกิดปึ๊บปึ๊บ อู้เจอนี่ด้วยโอเคแมกมานี้เราขุดดีไหม ปล่อยไว้ก่อนละกันนะครับคงไม่มีปัญหาอะไรครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วโอเคตรงนี้แหละตรงนี้พื้น เดี๋ยวเราลองเอาไข่วางนะครับลองเอาไข่วางเนาะ ปึ๊บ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  โอ้ยยังเหลือตรงนี้ อุ้ย ปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนพื้นนิดนึง โอเคยังไงมันตกมาทีเดียวก็ตายอยู่แล้วนะตกมาทีเดียวก็ตายอยู่แล้วนะครับไอ้เจ้าหมูตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่าโอเคไปเลยดีกว่าอึ๊บ ทำไมมันเกิดช่างน้อยนิดอย่างนี้ล่ะเราต้อง ไม่เป็นไรเราจะทำไงให้พวกนี้มันออกดีวะเนี่ย อึ๊บโอเคเดี๋ยวครับขีบเหรอ ขีบเราไม่ต่อเดี๋ยวทิ้งอันนี้ก่อน ครับขีบเราได้เอามาไหม ไม่มีนะครับเราไม่ได้เอามา ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครับเลยละการขีบปึ๊บ ปึ๊บโอเควางแล้วก็ทำอย่างนี้ ไม่ใช่ทำแบบนี้ ได้มา12ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ12ปึ๊บ อุ้ยไม่ใช่ โอเค แล้วก็ปั๊บปั๊บทำอย่างนี้4มุม ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้ ตรงนี้ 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 โอเคได้แล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยว วางไข่วางไข่วางไข่ ปึ๊บ ปึ๊บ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 ไหนมีตัวไหนสนใจหรือเปล่าอุ้ย pickaxe ก็จะพังลืมดูเลยเอาไข่คืนนิดนึงโอเค มันมองไม่เห็นหรืออะไรยังไงเนี่ย ขึ้นมามัน มองไม่เห็นอ่ะเฮ้ยนี่ไข่เลยนะไม่สนใจหน่อยเหรอไข่เลยนะ นี่มันไข่เลยนะปึ๊บ เดี๋ยวรอดูสักแป๊บเดี๋ยวรอดูสักแป๊บอึ๊บอุ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค รอดูสักแป๊บหนึ่ง กำลังมองเว้ยมันกำลังมองเว้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะมันคืออะไรวะน่ะมันต้องมีแบบตัวหลงๆเดินเข้ามาแล้วก็แบบจะเอเห็นพอดีมั้งแหละนี่โอ้วิ่งมาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ยังไงยังไง ว้าวไม่ได้กิน ตรงนั้นมันน่าจะปีนขึ้นไม่เป็นหรือเปล่าผมต้องปูให้หมดก่อนอ่ะ มันถึงจะได้อ่ะ เรียบร้อยไม่รอดซีบองเท่งโอเคบู๊จะตาย โอเคเราได้ทองไหม ได้ไหม เข้าตัวหรือเปล่า ต้องรอหลายๆตัวต้องรอหลายๆตัวใช่ต้องรอหลายๆตัวนะ รอสักนิดนึงรอ มันมองไม่เห็นนะเนี่ยมันมองเห็นหรือว่ามันปีนไม่ขึ้นผมนะมันมองนะมันจ้องนั่นอะ แต่มันปีนไม่ขึ้นนั่นนะสิคือประเด็นมันปีนไม่เป็นนั่นอะโอเคเดี๋ยว สักนิดนึง ถ้าเราตี อ๋อมันปีนขึ้นได้เป็นโอเคโหถ้ามันปีนขึ้นเป็นมันก็น่ามาหาไข่แล้วนะ อุ้ย โอเคโหมากันเต็มยกพวกมากันเต็ม ปึ๊บโอเค ขอสักนิดนึงละกันโห โอ้มากันเต็ม มันไม่ปีนขึ้นน่ะ ผมก็ว่าอยู่ เยอะมาก ปั๊บ อุ้ย ปึ๊บปึ๊บนี่เราก็จะได้เป็นเศษทองมาเนาะแล้วก็ได้เป็นพวกดาบพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ดาบนี้ก็สามารถเอามาเผาแล้วก็ได้เศษทองอีกทีนะโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มของคุ้มเลยนะโอเคหมดเรียบร้อย ก่อนจะหมด ผมคิดว่าเดี๋ยววางไข่ไว้หลายๆที่เลยก็ได้นะวางไว้หลายๆที่นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกทีก็ได้นะครับ ให้มันเลือกเลยว่ามันจะเอาไข่ตัวไหนนะให้เลือกเลย ตามสบายเต็มที่ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยว ลองโอ้มันมาเกิดตรงนี้นี่เองก็ว่าอยู่ทำไมแบบข้างในไม่มีเกิดเลยเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดูไปพร้อมลองกันหรือยังครับทุกคน เดี๋ยวผมขอลองบินแบบไปที่อื่นนิดนึง ดูซิว่ามันจะมีตัวอะไรเกิดหรือเปล่า มันต้องเกิดเลยถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่ใช่ฟาร์มนะ ต้องรอดูนะครับ รอ ทีนี้แอบมาแอบบุมนี้ก่อนเอ้าสาระเลยไม่เกิดเหรอ รอใส่มันต้องรอนะมันต้องรอ เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนี้เล่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราไปสำรวจเล่นตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีโหยดูมันถือขวานทองดิมันแรงนะน่ะขวานน่ะ ตรงนี้ เราต้องใส่เกราะไหมใส่เกราะหรือใส่อะไรอ่ะโอ้ย เต็ม อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยลุง เฮ้ยเดี๋ยวผมกลัวนะผมกลัวไอ้ตัวนี้นะมัน อุ้ยมันก็ไม่ได้แรงขนาดนี้ว่ะเอาโอเคก็ได้อยู่ตอนแรกผมคิดว่ามันแบบตีเดียวเกือบตาย ผมไป <laughs> ผมเคยไงตอนนั้นผมชุดเกราะยังไม่โหดเท่านี้ไง โอเคถือว่าได้ยูชุดเกราะแบบ ถือว่า OPU เดี๋ยวเราไปเก็บกล่องนิดนึงกล่องตรงนี้ ดูสิ เดี๋ยวเพิ่งเด้อดูสิว่ามีอะไรอยู่ข้างใน โอ้ลงมาเต็ม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปึ๊บ โอ้มี pickaxe เดี๋ยวขอนิดนึง ความคมอันนี้ไม่เอาอู้มี pickaxe มี pickaxe เพชรโอ้โคตรดี เป็นไม้สัมผัสใช่ไหมเป็นนุ่มนวลนะครับถือว่าเอาไว้เก็บสำรองไว้แล้วกันนะครับเผื่อแบบเราตายอะไรอย่างนี้นะเราจะได้มีใช้นะครับเจไหนดูหน่อยสิว่าไหมมีตัวอะไรเกิด แล้วดูมันเกิดตรงนั้นทำไมน่ะ อุ้ยเดี๋ยวมีเลเวลตกลงไปแปลว่ามีตัว อ๋อ โอเคมี อุ๊ย ตัวอะไรวะน่ะ เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โอเค ได้อยู่นะได้อยู่นะเมื่อกี้มีตัวตกลงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมได้ทองมาด้วยได้เลเวลมาด้วยโอเคได้อยู่ แต่ ผมกำลังงงว่าทำไมมัน ไม่เกิดข้างบนนี้วะผมกำลังงงนะ ถือว่า monster รอบข้างมันเกิดเยอะแล้ว ไม่เกิดข้างบนกันอ่ะอ๋อเอ้ยมีเว้ยมีเว้ยอ่ะตึงตึงตึงอ่ะล่วงลงไปเอ้ยได้อยู่ อย่างนี้ได้อยู่แต่ว่าต้องทำพื้นที่ใหญ่ๆนิดนึงนะครับ โอเคได้อยู่เลยได้อยู่เลยอย่างนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเอา hopper นิดนึงดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปhopper เหรอ hopper โอเคมีเหล็กโอ้มีประตู hopper ไม่เหลือแล้วเหรอ hopper จำได้ว่ามีอยู่นะมีอยู่เยอะอยู่นะจำได้อยู่นะ เอานี่ไง8โอเคได้เลย โอเค ขีบอะ ไม้โอเคได้แล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าปึ๊บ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  โอเคเดี๋ยวครับหีบมาสัก2 อันน่าจะพอแล้วนะครับเอามาเผื่อเอามาเผื่อโอเคไปเลยดีกว่านะครับทุกคนผมคิดว่าถ้าเราทำหลายๆชั้นมันก็ น่าจะดีนะทำหลายๆชั้นนะครับมันก็น่าจะเกิดเยอะนะครับ ไปลองกันดูดีกว่า เดี๋ยวภายในคลิปนี้ผมว่าเอาชั้นเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับเดี๋ยว ค่อยมาต่อกันใน EP หน้านะ ใช่ๆเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน EP หน้านะครับเดี๋ยว EP หน้าผมกะจะเพิ่มไปสัก 2-3 ชั้นเลยเอาให้มันเยอะๆเลยนะครับได้ทีเดียวแบบโห อิ่มๆอ่ะ อุ้ยโอเคก็ไม่ไกลนะถ้าผมทำเป็นรถไฟน้ำแข็งนี่ก็ แป๊บเดียวถึงนะครับแป๊บเดียว ใช้บินอย่างนี้อันตรายนะครับอันตรายโอเคอะจ่อมต่อมโอเคได้ใช้ได้แบบนี้แหละผมคิดว่าใช้ได้แน่นอนยังไงก็ได้ เก็บของนิดนึงโอเค เอาขอลงไปดูนิดนึงได้ไหม ผมอยากลงไปดูอะว่าได้ทองเท่าไหร่แล้วตอนนี้ผมมี29ใช่ไหม ปึ๊บ3 2โอ้ได้อยู่นะได้อยู่นะขนาดนี้ไม่ได้มา AFK นะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะวาง hopper ใช่ไหม ใช่เดี๋ยวไปวาง hopper ก่อน ฮึบ ฮึบฮึบโอ้ย hopper วางตรงนี้ เดี๋ยวเราทำห้องตรงไหนดีทำห้องบริเวณตรงนี้ละกันปึ๊บปึ๊บ โอ้ตรงนี้มีเยอะเนี่ยมาขุดมาขุดมา โอ้เยอะมากเยอะมาก โอเคขุดมาก่อนขุดมาก่อน โอเคอันนี้ทำเป็นห้องแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ hopper พอหรือเปล่าใน11อัน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เยอะมากเอาชีบวางบริเวณตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ไง ผลผลิตของเราโอเค แล้วก็ hopper อะไรกันเนี่ยผม craft hopper มาน้อยมากกำผม craft มาน้อยมาก ผมไม่ได้ craft เพิ่มเลยนะเนี่ย กำโอเคไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยว ค่อยไปกลับไปครับใหม่ก็ได้นะครับโอ้เดี๋ยวมีตัวไม่พึงประสงค์เดี๋ยวแอบก่อนเดี๋ยว มีตัวไม่พึงประสงค์อยู่ในฟาร์มแล้วครับทุกคน โอเคเรียบร้อย โอ้โหมีตัวไม่พึงประสงค์ เดี๋ยวตรงนี้เหรอ เดี๋ยวอุ้ยเราได้นี่ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้เนี่ย เก็บนิดนึง ไข่นี่ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมโอเคยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ไงเกิดแล้วบองเอาจบเห็นไข่ไหมล่ะมาตีไข่หน่อยมาเหยียบไข่หน่อย เอา มองไม่เห็นเหรออ๋อโอเคเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวลงไปวาง hopper นิดนึงถือว่าใช้ได้เลยถือว่าใช้ได้ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเคก็ อะไรครับนี่ยังไม่พออีกเหรอ ยังไม่พออีกนะโชคดีที่ในนรกมันมีอ๋อไม่ใช่หมูมีไม้เยอะ ได้อยู่นะไม้ใช้ได้อยู่นะครับ เหมือนกันไหมทำหีบได้เหมือนกันเนาะ น่าจะได้เหมือนกันนะครับ ไป โชคดีที่มีไม้เยอะจะได้ไม่ต้องกลับบ้านเดี๋ยวไม้เอาไม้หมดปุ๊บ ปึ๊บ โอเคใช้ได้เลยเดี๋ยวนะ ไม้สีเขียวพอครับโต๊ะมาเป็นสีน้ำตาลเฉย ปึ๊บปึ๊บโอเคสี่อันน่าจะได้แล้วนะผมคิดว่า เดี๋ยวเอาชัวร์เอาชัวร์ ตรงนี้ปึ๊บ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 โอเค7อันไป โอ้มันเกิดอีกแล้วอะครับ ทำยังไงกับไอ้นี่ดีเนี่ยไอ้แก๊สเนี่ยก็ยังดีที่มันไม่ได้เกิดในฟาร์มถ้ามันเกิดในฟาร์มนี่ นะ ฟ้าบ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียบร้อยตรงนี้เดี๋ยวน่าจะได้แล้วนะผมว่าอันนี้ฟาร์มแบบเบื้องต้นไปก่อนนะฟาร์มเบื้องต้นนะครับดูสิ เดี๋ยว ต้องหา TFK ละครับต้องหา TFK แล้วล่ะผมคิดว่าโคตรจะ basic มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยโอ้โอ้โอ้โห โอ้โห เก็บไป เดี๋ยว ผมคิดว่าเราต้องติดทุกมุมไหมถ้าเราติดทุกมุมมันจะเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกันนะครับไป วางกันต่อวางกันต่อใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ปึ๊บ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  มันปีนไม่เป็นไหนพวกเนี้ยมันปีนไม่เป็นนะถ้ามันปีนเป็นนี่มันได้แล้วนะ โอ้ยเกิดโคตรเยอะ ถ้าเรา AFK ไกลๆนี่มันเกิดเยอะนะเนี่ยเมื่อกี้เราอยู่ใกล้ไงมันเลยแบบดูไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่เนาะ เราต้องไปเคลียร์ตรงไหนดีอะทำจุด AFK แถวๆนี้เหรอแม่ไอ หมูนี่มันกระโดดไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวเอาแม็กมานิดนึงใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยว อีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวปูพื้นที่อีกนิดนึง ปึ๊บโอเคอุ้ยนี่ไง เอ้ยใช้ได้เนี่ยใช้ได้เนี่ย ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ได้น้อยแต่ได้เรื่อยๆถ้าเราทำหลายๆชั้นผมคิดว่าน่าจะเกิดเยอะแบบเยอะมากนะ น่าจะได้นะครับผมคิดว่า ไปชุดกว่าไปวางกันดีกว่า ตรงนี้เหรอหมูเดี๋ยวขอตีหน่อยละกัน มีตัวอะไรมาลุมมะเนี่ยไม่มีโอ้โชคดีโอเคเดี๋ยวผมขอหาพื้นที่นิดนึง อ้าย ได้ยินแบบสงบสงบสักที โอเคตรงนี้ไม่ อ่ะมันก็ปีนเป็นนี่หว่าโอ้โชคดี โอเค เฮ้ยไก่มาอย่างวะ โอเคผมคิดว่าได้ละ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว อุ้ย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 ตีแรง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 ประมาทไม่ได้โห ตีแรงเอาเรื่องนะเนี่ย โอ้ได้ไก่ย่าง ปึ๊บโอเค โอเค ตีแรงเอาเรื่อง ได้อยู่เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีละ โอเครอนะครับเดี๋ยวเราลองไป AFK แถวไหนที่มันแบบดีๆนะ ลอง มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยตัวหนึ่งมาแล้วเว้ยปั๊บเรียบร้อยโอเคผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะได้แล้วนะอันนี้มันแค่ชั้นเดียวนะครับมันแบบดูผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ไหนขอไปดูนิดนึง ผมว่า AFK ข้างล่างเนี่ยดีสุดละ ก็ได้อยู่นะ47อันเก็บไป รอขออีกสักตัว อีกสักตัวมีหล่นหรอปะ อีกสักตัว อีกสักตัวอีกสักตัวก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิปอุ้ย โอเค เรียบร้อยโอเคผมคิดว่าน่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะผมสำหรับคลิปภายในนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปสำหรับคลิปภายในนี้ใช้ได้เลยนะฟาร์มทองเดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาทำหลายๆชั้นกันดีกว่านะครับโอเคสำหรับคลิปภายในนี้ไปแล้วผม สวัสดีครับ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยได้ยินเสียงเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วใกล้วิ่งมาแล้ว ใกล้มาแล้ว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  มาแล้วโอ้ โห โอเคไปแล้วผม สวัสดีครับ